สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube <laughs> ทุกคนเห็นไหมอันนี้คือโรงรถของฝรั่งนะคะ โรงรถของคนอเมริกานะคะรกมากไม่รู้เขามีอะไรสะสมไว้เยอะแยะตะแปะขายหมู เราโละทิ้งทุกวันนะคะ ทุกคนทุกอาทิตย์ไม่ใช่ทุกวัน แต่มันไม่หมดค่ะทุกคนวันนี้มาทำงานในโรงรถนะคะว่าเรามีอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะทุกคนสเพเหระของ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ทุกอย่าง แม้แต่พวกอาหารกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีที่เก็บเพราะเก็บข้างในบ้านมันเต็ม แล้วจะมีตู้แช่อยู่อีกมุมนู้นอีกอันหนึ่งค่ะ เรามีของเยอะมาก ตอนนี้ก็กำลังรื้อไปทิ้ง มาดูว่าเราทิ้งอะไรมั่ง ตอนนี้ก็คือมีฝากระติบนะคะ เป็น10เลยค่ะ เพราะว่ากระติกเราก็ทิ้งไปเยอะแล้ว แต่บางส่วนพี่ก็เพิ่งเกิดไอเดียเนาะ กระติกไม่ใช่กระติกกล่องเนาะ นี่กล่องเดี๋ยวพี่ให้ดู กล่องมีเยอะมากตั้งเป็น นี่ค่ะ มีแต่กล่องเปล่าทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะมากแล้วพี่ก็เลยว่า งั้นทิ้งฝาไป ทิ้งฝาไปเดี๋ยวพี่ก็จะมาเอาตัวกล่องไป พวกสีที่สีใช้ไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะ พวกสีที่เขาใช้ไม่หมดอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเขาก็เก็บเนาะเพราะว่ามันไม่มีที่ทิ้ง นอกจากว่าทางเมืองเขามีเปิดให้ทิ้ง เดือนละครั้งหรือปีละครั้งเราก็เอาไปทิ้ง แต่วันนี้พี่ก็เลยว่าจะเก็บกล่องเปล่าไว้ แล้วพี่จะ แบบนี้ค่ะ ดีกว่าเราทิ้งไปเฉยๆ เพราะว่าของพวกนี้เดี๋ยวพี่ฝามันไม่มีแล้วเนาะ พี่ก็จะเอาไปใส่ดิน แล้วก็ ปลูกอย่างพวกผักบุ้งพวกอะไรที่มันปลูกในน้ำเนาะเพราะมันไม่มีรูอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหน้าเฮอริเคนหน้าอะไรอย่างนี้เราก็ยกเข้ามาข้างในบ้านเราได้เนาะ แล้วพวกนี้ก็เราจะได้ไม่ต้องซื้อกระถาง พี่ก็จะเอาไปเจาะแล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรในกระถางเลยค่ะทุกคน เป็นไอเดียดีมากอุ้ยแล้วความคิดพี่ <laughs> ความคิดพี่ ก็ของใช้ทั้งหลายแหล่ก็เยอะมากค่ะทุกคนค่ะ ก็ กงตะกร้า ก็คือ พี่ก็พยายามจะเก็บนั่นแหละ แต่ว่าสามีพี่ก็รื้อเพราะบางทีเราเก็บเขาก็ไม่รู้ว่าเราเก็บอะไรเนาะเขาก็จะมารื้อออกมา พอเขารื้อออกมาแล้วมันก็เลยกลายเป็น ของส่วนพวกถังแก๊สน่ะ พวกถังแก๊สพี่ก็มี 3-4 ถังเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเผื่อว่า พายุอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ไฟไม่ได้เราก็มีแก๊ส มันก็เลยรกไปหมด นี่แหละสาเหตุที่ เข้าของเยอะไม่รู้จะโละอะไรบ้าง บางทีเราก็เก็บไว้นานๆจะโละก็เสียดาย นะคะนู่นคนนู้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู อันนั้นก็ <laughs> เพิ่งจะเอารถออกไปนางก็ที่คลุมรถนาง พี่มาเก็บก็เก็บไม่ได้หรอกค่ะ เก็บไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า อันไหนพี่ทิ้งแกก็ต้องมาเช็คดูว่าพี่ทิ้งอะไร แล้วแกก็จะ มารื้อดูบางอันก็ตกทอดมาจากพ่อแม่บางอันก็แกก็ซื้อมาใหม่เนาะ เยอะแยะไปหมด Oh honey, I have to use that one sometime. I love that.
What?
Yeah, I need to bring out. อันนี้คือเตาอบค่ะ เตาอบไฟฟ้า เดี๋ยวพี่จะเอาออกมาอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว ได้ของใหม่มาอีกแล้ว เอาออกได้ไหมเนี่ย ทุกคนช่วยเอาออกหน่อย อบไก่ เอาไว้อบไก่ มาเอาออกยังไงนี่ ของมันเยอะไป นั่นไปหมดเลย ด้ามจอบล้มไทยหัวแต่ทุกคนอุ้ยเดี๋ยวเขาก็ไล่เข้าบ้านแล้ว ทำงานไม่ระวัง
Oh, the food thing?
Yeah, how can I bring out? Oh, here. อุ้ยทุกคนซื้อมาไว้ตั้งมาไหลไม่รู้อะเขาพากันสะสมของ นี่ก็ <laughs> ได้ของดี เดี๋ยวต้องเอาไปไว้ใช้งานข้างในบ้านแล้ว เก็บจนลืมเลยค่ะ อุ้ย <laughs> แล้วต้องลองใช้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ได้มาอันหนึ่งค่ะ <laughs> หัวโนไหมเนี่ย ล้มทับหัว
Oh, it's some kind of oven. Yeah, it's an oven.
So cool, huh? You can steam chicken or steam or fry. We have to try that <laughs> sometime. Where we get that, babe?
Tom,
Oh, from Tom.
I thought it was that food wrapper thing, which we also have taken up space around here somewhere.
I think I put wrap you over there. อุปกรณ์ใช้ในครัวเยอะมาก ค่ะต้องดู
Well, let's just put this back where it came from. We're not going to do anything with it today.
I need to put here.
Wait, is it heavy?
Yeah, I need to lift up. They're not heavy.
All right.
Easy to bring out.
Well, I mean,
Here.
yeah, all right.
ตะกร้าไว้เก็บเห็ดค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนทำงานกับครอบครัวกับสามีเนาะเราไม่มีการคุยลงตัวกันหรอกเพราะว่าเราจะทำอย่างนี้ เขาจะทำอย่างนั้นค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือการทำงานร่วมกันกับครอบครัว เพราะความคิดไม่ค่อยลงตรงกัน มันก็เลยไม่สะอาดสักทีเนาะเพราะว่าเราอยากทิ้งเขาอยากเก็บ เราอยากเก็บเขาอยากทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็มาเดินวนปวนเปลี่ยนเขาอยู่แถวนี้แหละพี่ปาไปแล้วค่ะ วันนี้ก็พามาดูโรงรถรกๆของเราค่ะ ทุกคนค่ะสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ